ค่ะ
นี่ทิ้งก่อนเอานี้ทิ้งก่อน วันที่ 21 day วันที่ 21 Dec
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
อืม
22 no 23 no 23ปึ๊บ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 
ไปอีกหน่อยอีกหน่อย
อีกหน่อยค่ะ
อีกนิดหนึ่ง
นิดนึง
โอเคเลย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 กลับมาอ่ะ
เห็นปะ
อ่ะ
21 22 23
อืม
23
24
ขึ้น ย่อหน่อย
24 มันติดสัปดาห์เห็นปะ
24 ใช่
แท่ง 23เห็นปะแท่ง23เข้าแล้วไปเลย
23ใช่
เห็นไหม
23
เห็นไหมแท่ง23
23เข้าแล้วไปเลย
เข้าแล้วไปเลยเห็นไหม
อืม
อ่า
อ่ะอันนี้ปี22นะ
อ่า
ไปดูปี
21
21นี่เท่าไหร่
22
22ค่ะ
วันพุธ
เห็นปะ22 Dec
สองเด็ก
23 24
เห็นปะ23ติดอาทิตย์เห็นปะดังนั้นเข้า21ถึง20
20
22
21ถึง
21ถึง25
25
เห็นปะเนี่ยทำไมเริ่มสะสม buy เห็นปะเข้าปุ๊บแล้วไปเลย
ไปเลย
เห็นปะ all time high เลยมาดู
อาจารย์แล้วปีนี้ปีนี้
มาดูย้อนหลังมาดูย้อนหลัง
20
มาดูย้อนหลัง อันนี้ปี 20
20ไปหน่อยหนึ่งอีกนิดหนึ่งอีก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 อ่ะพออ่ะ
เอาละค่ะ
พอพอ
เนี่ยเห็นปะ21ย่อ
21ย่อ
22
เข้า
23
เข้า
เห็นปะ
ไป
แล้วก็ไป
แล้วก็ไปเลย
อ่า
ทุกปีไหม
ใช่อุ้ยอาจารย์
แล้วมันจะไปมันไปแล้วมันลง
มันลงมา
วันไหนคะน่ะ
มันลงอาจารย์
อันนี้มันเป็น cycle ไหนตัวเนี้ย cycle ลง4ปีไหม
20 24
ที่เป็น cycle ที่ก๊อปให้ดูเมื่อกี้
ใช่ใช่
ที่เป็น cycle ตัวนี้
โอเคค่ะ ฝากไว้เลยที่โต๊ะยาม เขียนเบอร์ห้องด้วย
เนี่ยตัวเนี้ยเป็น sideway เห็นปะ
อืม
ทีนี้เรามาดูวันที่ 21 ของปี
19
19 19นะ 19เป็น 13 Dec
13
อันนี้
7 19 21
อันนี้
ไหน18ไหน 19
ไม่ใช่นี่19 19
19อะไรเมื่อกี้
19 no
เนี่ยเลยไปกลับ
นิดนึง
อันนี้อีกนิดนึงไปกลับนิดอ่านนี้
เห็นปะ 19 Dec
9 Dec
19
เห็นปะ
นี่เป็น19
เริ่มขึ้นตั้งแต่ 19
อ่า
เห็นปะ
เนี่ยสิอาจารย์แล้วเห็นมันขึ้น
9 21 22 23อ่ะ
โอ้โหลงลงกิน stop loss เลยนะ
23เห็นปะ
อืม
23 Dec ของทุกปีเห็นปะเขาจะเริ่มสะสมแล้วก็ทำ high
แล้วก็ buy ขึ้นไป
ถามว่าเขาหนีวันที่เท่าไหร่เนี่ย
9 March
มี มี
อันนี้อะไร
24 Feb
24 Feb
อ๋อใช่
นั่นเนี่ยเราก็14 24 ประมาณ
แล้วก็ 14 24หนีละ
อ่า
นี่เห็นปะ
เราก็14เราก็เลิก
อืม
ใช่ ส่วนใหญ่เขาก็เล่นอยู่ประมาณนี้มันจะเป็นอย่างเงี้ย20 ปี
อ้าวแต่อย่างนี้เดี๋ยวเราจะเริ่ม Jan แล้ว
เอ๊ะตอนที่อาจารย์บอกให้เก็บเริ่มเก็บอือหือ
อ๋อหมายถึง 14 ไป Jan
ตอนที่มันยังขึ้นไม่เสียดายจังเลย
เจ็ด เจ็ด Jan
ใช่ Jan แล้วก็เสริน
แรกแล้วก็
sell แล้วก็ไป
ไปรับตอน 15
15
เนี่ย18 20 21เนี่ย21 Dec เห็นปะก็ไปเลยเห็นปะ
อ่า ก็ไปเลย
มันจะเป็นอย่างเงี้ยทุกปี
แล้วก็ไปเก็บ
เห็นปะ
ไฮไฮเก็บ
20 Dec 21 Dec เนี่ยนะเริ่มเก็บ
อืม
แล้วก็ TP
นะแล้วก็ TP เท่าไหร่
กุมภา อัน
TP
เนี่ยอันนี้อันแรกเนี่ย
นี้ อันแรกจูอาประมาณ
3ถึง 7 Jan เห็นปะ
อ่าฮะ
ใช่ใช่3 ถึง 7 Jan
เห็นปะ7 Jan มันจะเสียดาวแต่ว่าถ้าเสียดาวก่อนเราก็หนีก่อน
อ่าฮะ อืม
อืม
เห็นนะ
แต่เราก็ไม่ sell อ่ะเพราะว่านิดเดียว
ใช่ ใช่แล้วก็ buy ไป
นะ
แล้วก็บายไป
เอา high
ไป
ไป
high ก็ประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณเนี้ย15 Feb
15 14 Feb
14 14 15
14 15 Feb
อืม
ประมาณเนี้ย
อืม
มันจะเป็นอย่างเงี้ย20 ปี
อืม
อืม
ทำไมให้ buy ราคานั้น buy โซนนั้นราคา
อืม
นี่เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละ ลองย้อนกราฟดูได้
อ่ะ
เห็นไหมทุกปีมันจะทำขึ้น จะขึ้นทุกปี
อืม อืม
นี่คือที่ไปที่มาของมัน
อ่ะ
แค่2 วัน
เดี๋ยวแล้ววันนี้วันที่ 15
ตั้งแต่วันที่บอกให้เก็บนี่โอ้โหเยอะนะอาจารย์เนาะ
15
เยอะมันไปก่อน
เออที่มันลงมาเนี่ย
ดีกว่า
อาจารย์พูดถึงอัน อะไรอะ
อืมจาน
เดือนหน้าอาจารย์สอนอะไรบ้างคะ
เดือนหน้าครับเดือนหน้าจะสอนใช้พวกเครื่องมือ เนี่ยพวกนี้ทั้งหมด เดือนหน้าจะเป็นพวกนี้ทั้งหมดเลย
เวลาเรียน2 ทุ่ม
2 ทุ่มครับ
ยาวไป
ยาวไปถึง
อาจารย์ดื่มด้วยไหมเนี่ยปกติไม่ดื่มเลยเหรอโอ้โหสูบบุหรี่ไหมไม่สูบโอ้ทำไมเป็นเด็กดีอาจารย์
ไม่ดื่มไม่ดื่มไม่ดื่ม ไม่ดื่ม ไม่สูบเลย
แล้วอย่างเครื่องมือเนี้ยเราได้ใช้ด้วยยังไงใช่ไหม
ก็ลากวาง MT4 ได้เลยครับตัวนี้แจกในคลาส
อาจารย์คะ รบกวนอาจารย์ช่วยดูตรงนี้หน่อยสิที่อาจารย์เขียนไว้ว่า TP 23 October เนี่ยตอน4 ทุ่มเนี่ยนะแล้วก็เริ่ม sell ลงมา
Oct เหรอ23 Oct
23 Oct แล้ว sell ลงมา
23 Oct
อ่าเพราะ
มาดู
เอาดูหนังด้วยเหรอพี่หนุ่ม
พี่อยากเห็นไทม์ไลน์ตรงที่ว่า 23 Oct ลงมาถึง
เรื่องอะไรเนี่ย
21 December
ไม่เคยดูละคร
มัน sell ยังไง
23 Oct
ดูหนังเลยนะเชื่อไหม
เห็นปะ23 Oct
อ่า23 Oct
นี่ดู YouTube ได้
เห็นอะไรไหมเอ่ย New Low ไหม
โอ้โหที่ผมคิดด้วยไม่น่าเชื่อเลย
อ่า new low
23 Oct New Low ไหม
ใช่ค่ะ23 Oct ก็ให้ TP
ทริปเปิลบอททอม
เนี่ย22
พี่กำลังคิดว่าเราตกหล่นอะไรตรงไหน
นี่ไง21อันนี้23มันติดเสาร์อาทิตย์ใช่ป่ะ
อ่า
อืม
เราก็ต้อง TP ก่อน
ก็เป็น TP ก่อนพอ TP เสร็จแล้วในเนี้ยถ้าไทม์ไลน์ของอาจารย์เนี่ยคือให้
TP ก่อน
sell แต่นี่มันขึ้นนะ
อันนี้ปีไหนเนี่ย
ปี
22
ปี 22ปีที่แล้ว
22
ปี22 23 Oct
อืม
20ถึง23ให้ sell
ให้ sell
แล้วก็จบ
ให้ sell ถึง25
ถึง25 Dec
ค่ะ25 Dec แล้วก็ให้ buy ขึ้นไป
5 Dec มาดูย้อนพวกนี้นี่มันจะเป็นพวกนี้23 Oct
23 Oct
ผิดเหรอไม่ผิดนะ
ไม่รู้เนี่ยเพราะพี่ก็มานั่งมองตามกราฟในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่นะ
เดี๋ยวดูใหม่ เดี๋ยวแป๊บนึง23ถึง27 sell 23ถึง27 sell
23ถึง27 sell
แป๊บ
ออกออกนะครับ
ใช่อาจารย์เขียนไว้23 ถึง27
ใช่23ถึง 27 ออก
23ถึง 27 sell
sell
27 27 sell
October
ถึง27
ใช่ sell ลงมา
23
ถึง27ออก
เลย
sell ลงมา
แล้วก็ 21เนี่ยให้ TP
21ถึง 25
23 sell 22 sell มันจะเก็บสั้นพวกเนี้ย cycle เนี่ย TP ประมาณวันที่
20 21ถึง25เนี่ย
21ถึง25
เด็ก
ก็จะเก็บโซนนี้ใกล้ๆ
กว่า มันกว่า
อาจารย์แต่จริงๆเนี่ยอาจารย์ sell มาตั้งแต่15 Oct นะ15 Oct ถึง23 Oct
10 year ถึง23 Oct
15สิงหาเนี่ยให้เริ่มต้น
แป๊บหนึ่ง
sell ลงมาแล้วมาเก็บ TP
ใช่ 15 สิงหา
ที่ 23
23ตุลา
นี่15ก็จะเป็นหน้า sell นี่15 14 15 15 หน้า
ค่ะ15หน้า sell ใช่
sell
แล้วมาเก็บ
15 หน้า sell เก็บ TP 23
23
23ออก
ตุลา
23 Oct
น่ะ
23 23 Oct นี่
อ่ะ
แล้วพอเสร็จแล้ว
ประมาณเนี้ย
แล้วก็ sell ต่อ
เนี่ย แล้วก็ sell ต่อ แล้วก็ sell ต่อลงมาพอเก็บ TP แล้วก็ sell ต่อใช่
แล้วก็เสียดาวก็หนีก่อน
sell ต่อจนมาถึง
เสียดาวหนีก่อนไม่สนครับ
ทีนี้ แต่นี่ปีนี้ป่ะนะ
อันนี้ปีไหน
ปี
พี่ขอปียี่
ปี
20 ปี
20
พี่ขอปียี่ปีแบบปีปัจจุบันปีเนี้ยค่ะ
20
22 22นี่ sell 23 Oct
ดาวขึ้น
นี่ก็จะ sell ตรงนี้ได้นิดหน่อย
sell นิดเดียวเอง
อืมโอเคได้นิดหน่อย
sell ได้นิดหน่อยเสียดาว
จะขออนุญาตดูปีนี้อ่ะ
เสียดาวก็หนี
เดี๋ยวดาวก็หนี
23 Oct
ออกอยู่นี่
ปีนี้23
September October
23 Oct นี่
ไปอีกค่ะ
หน้า sell ได้นิดหน่อย
อืม
sell ได้นิดหน่อย เสียดาวหนีแต่ปีนี้ขึ้นเร็วมาก
ค่ะ
ปีนี้แบบไม่นั่น
เลย
อืม
เลยนะ
ปีนี้ขึ้นเร็ว
19 ออกขึ้นแล้ว
ใช่ ปีนี้ขึ้นเร็ว
23ถึง 27
นี่ไงพี่ก็เลยพอ
สงสัยนะว่า
พี่นั่งไล่ไทม์ไลน์พวกนี้แล้วพี่ก็มานั่งดูกราฟ
23 ถึง 27คือ sell ใช่ไหมคะ
ใช่23ถึง27 sell
Sell
แต่เสียดาวต้องหนีนะ
ค่ะ
เสียดาวต้องหนี
เสียดาวต้องหนี
ใช่ ถ้ามันไม่เป็นหน้า sell เสียดาวต้องหนี
ค่ะ
แล้วก็15 Jan ก็เริ่มเก็บของเพิ่ม
แต่ cycle พวกนี้มันเก็บสถิติมาจากนี่ย้อนหลัง
ย้อนหลังค่ะ
พวกเนี้ย ใช่23 23นี่23 Oct เห็นปะมันจะเก็บพวกนี้
ค่ะ
มันจะมีปีเนี้ยที่มันขึ้นเร็วกว่าปกติ เพราะว่ามันจะไปเกี่ยวกับ halving ของ
บิตคอย
Bitcoin ใช่
อืม
ปีเนี้ยมันก็เลยเพี้ยน
อืม
ใช่ แล้วก็เก็บเท่าไหร่นะ10เนี่ย เก็บวันที่
เก็บ 20 21ถึง 25 เอ๊ะ
21 นี่ 21 21 Dec เนี่ยช่วงนี้ก็เก็บละ เอาไว้เสียดาวก่อน
แล้วก็ขึ้น
อืม
เนี่ยถ้าย้อนหลังนะย้อนหลังปี17อ่ะปี17 23 Oct 23 Oct ก็ประมาณโซน นี่โซน10 10 10 20เนี่ย22 23โซนเนี้ย เนี่ย24 Oct เริ่มสะสม sell ละ
อืม
TP ก็ประมาณ เนี่ย22 Dec
ก็จะโดนลากขึ้นไปก่อน
เห็นปะ มันจะโดนลากขึ้นไปก่อน แต่ถ้าแบบเอาชัวร์กราฟ เห็นกราฟ
เออ
อย่างเดียว
ใส่เลย
ใช่
เลย
เห็นกราฟใส่เลยถ้าเอาชัวร์
อืม
อืมอืมอืม
อืม
แต่นี้มันเป็นสถิติเก็บย้อนหลัง
พี่กราฟด้วย
เนี่ย พวกเนี้ยมันจะเก็บอย่างเงี้ย
อาจารย์ดูกราฟตัวนี้สิ
23 Oct เห็นปะ
โค้งเป็น
เห็นปะมันจะเก็บย้อนหลัง
ถ้วยกาแฟเนี่ย
ปี15 23 Oct แล้วก็